สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
ทำไม หยวนถึงต้องการที่จะเข้าไปอยู่ในตะกร้าเงินของทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศ หรือว่าเงิน SDR Special Drawing Rights นะครับช่วงเดือนตุลาคมที่จะมาถึงนี้ทางคณะกรรมการของทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยมีกำหนดที่จะพิจารณา ข้อเสนอของจีนนะครับที่จะขอให้มีการ บรรจุหรือว่าเอาเงินหยวนเนี่ยเข้าไปอยู่ในตะกร้าเงินของทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศตะกร้าเงินของทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยมีสถานภาพเป็นแค่บัญชีนะครับคือเงิน SDR Special Drawing Rights เนี่ยไม่ได้มีการพิมพ์หรือว่าหมุนเวียนแต่ว่าอยู่ในรูปของบัญชีนะครับเวลาประเทศที่มีวิกฤตทางด้านการเงินเหมือนอย่างประเทศไทยที่เจอต้มยำกุ้งเนี่ยก็มากู้ SDR แต่ว่าเวลาเบิกใช้จริงๆเนี่ยจะเบิกใช้ในรูปดอลลาร์ในตะกร้าเงิน SDR ของทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศในขณะนี้มีเงิน ยู เอส ดอลลาร์อยู่ มีเงินปอนด์ของอังกฤษมีเงินยูโรเดิมทีมีเงินมาร์คของเยอรมันแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเงินยูโรของทางด้านสหภาพยุโรปและมีเงินเยนของทางด้านประเทศญี่ปุ่นทีนี้ทางจีนเขาบอกว่าขณะนี้เนี่ยเศรษฐกิจจีนมีอันดับสองของโลกแล้วนะครับมีขนาดการค้าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็จีนเป็นผู้นำเข้าพลังงานรายใหญ่ที่สุดในโลกก็สมควรที่บทบาทของเงินหยวนเนี่ยน่าจะมีบทบาทในเวทีการเงินระหว่างประเทศมากกว่านี้ถึงได้มีการสมัครนะครับขอให้เอาเงินหยวนเนี่ยอยู่ในตะกร้าเงินของทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศความจริงจีนก็เคยสมัครเรื่องนี้มาประมาณห้าปีที่แล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยทางคณะกรรมการของทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศบอกว่าจีนเนี่ยยังไม่พร้อมเศรษฐกิจก็ยังไม่ได้เปิดมากนะครับแล้วก็ระบบการเงินของจีนเนี่ยก็ยังคงปิดอยู่เพราะฉะนั้นเองช่วงตุลาคมมานี้น่าจะเป็นช่วงที่นักตลาดการเงินเนี่ยจะจับตามองดูความเคลื่อนไหว ที่ทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศเป็นพิเศษเพราะว่าถ้าหากว่าเงินหยวนเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในตะกร้าเงิน ของทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศแล้วก็ถือว่าเงินหยวนเนี่ยเป็นหนึ่งในเงินสกุลหลักของโลกเทียบเคียงเทียมบ่าเทียมไหลได้กับเงิน ดอลลาร์สหรัฐเงินปอนด์เงินยูโรหรือว่าแม้กระทั่งเงินเยนของทางด้านญี่ปุ่นนะครับทีนี้จีนก็ต้องดำเนินมาตรการอะไรต่างๆทั้งหลายด้วยนะครับเพื่อจะสอดคล้องให้เงินหยวนเนี่ยมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในเวทีโลกนะครับโดยเฉพาะยิ่งมาตรการที่สำคัญอันหนึ่งก็คือการ ให้ มีการระบบ trading เงินหยวนสะดวกมากยิ่งขึ้นผ่านระบบ ไอ ที นะครับผ่านระบบ network ระบบระบบ banking ซึ่งไม่ต้องขึ้นอยู่กับระบบ SWIFT นะครับของทางโลกตะวันตกซึ่งใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับเขาเรียกระบบนี้ว่า China International Payment System ก็จะทำให้ จีนเนี่ยก็สามารถที่จะควบคุมการเทรดเงินหยวนเนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นประการที่สองที่สำคัญก็คือ จีนเนี่ยจะถูกทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยบังคับนะครับให้เปิดเผยทองคำสำรองว่ามีเท่าไหร่ขณะนี้เนี่ยตลาดมีการคาดการณ์นะครับว่าอาจจะมีอยู่ประมาณ สามพัน กว่าตันนะครับนี่คือตัวเลขของทางบลูมเบิร์กแต่ อย่าง gold bullion dot com เนี่ยบอกว่าจีนเนี่ยมีอาจจะมีสูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ตันมากกว่าสหรัฐอเมริกาถึงหนึ่งเท่านะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาประกาศอย่างเป็นทางการว่ามีทองคำสำรองอยู่ แปดพันหนึ่งร้อย สิบสาม ตันนะครับแต่ก็มีทางด้านสื่อทางด้าน underground หรือว่าสื่อไม่ได้อยู่ในกระแสหลักนะครับ บอกว่าจีนเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับที่จะมีทองคำสำรองอยู่ถึง สามหมื่น ตันเลยทีเดียวนะครับถ้าจีนมีทองคำมากถึงขนาดนั้นเนี่ยเวลาประกาศออกมาเนี่ยก็อาจจะช็อกโลกนะครับเพราะว่าจีนเนี่ยมีแผนที่จะใช้ทองคำมาหนุนหลังค่าเงินหยวนเพื่อที่จะสร้างความแตกต่างนะครับกับค่าเงินดอลลาร์ซึ่งพิมพ์ออกมาเปล่าๆโดยไม่ได้หนุนอะไรเลยนะครับระบบการเงินโลกณปัจจุบันนี้เราเรียกว่า dollar standard dollar standard อะไรคืออะไรคือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาพิมพ์ดอลลาร์ออกมาเปล่าๆโดยไม่มีหลักทรัพย์อะไรหนุนและก็ค่าเงินอื่นๆทั่วโลกเนี่ยมาอิงกับค่าเงินดอลลาร์เนื่องจากว่าค่าเงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลกเป็นค่าเงินดอลลาร์เนี่ยใช้สำหรับอ้างอิงเวลาการซื้อขายทองอ้างอิงเวลาซื้อขาย สินค้าบริโภคภัณฑ์ต่างๆทุกอย่าง รวมทั้งน้ำมันด้วยนะครับทำให้ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินสกุลหลักของโลกเพราะฉะนั้นเองจีนถ้าหากว่าต้องการที่จะเลิก monopoly นะครับหรือว่าเลิกการผูกขาดความเป็นเงินสกุลหลักของโลกของเงินดอลลาร์เนี่ยจีนก็ต้องสร้างระบบขึ้นมาใหม่นะครับที่มาทดแทนไม่ว่าจะเป็น China International Payment System อย่างที่ผมบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่จีนจะต้อง quote ราคาทองเองเป็นเงินหยวนแทนที่จะปล่อยให้ ลอนดอนตลาดลอนดอนเนี่ยเป็นผู้กำหนดราคา ของทองนะครับซึ่งทำมาเป็นประเพณีมาถึงร้อยกว่าปีแล้วนะครับขณะนี้จีนเนี่ยต้องการให้ Shanghai Gold Exchange เป็นศูนย์กลางทางด้านการเทรดทองเพื่อจะแย่งชิงนะครับความเป็นศูนย์กลางการเทรดทองจากตลาดลอนดอน และเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามาตรการของจีนที่จะทำให้หยวนเนี่ยมีบทบาทมากขึ้นในเวทีโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นการให้ไปอยู่ในตะกร้าเงิน SDR ครับการใช้ China International Payment System รวมทั้งนะครับการให้ Shanghai Gold Exchange นะครับหรือว่าตลาด แลกเปลี่ยนทองอยู่ในเซี่ยงไฮ้เนี่ยกำหนดราคาทองเองเนี่ยก็เป็น เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ และก็เป็นมาตรการที่สำคัญนะครับของการที่จะให้หยวนเนี่ยมีบทบาทมากยิ่งขึ้นในเวทีโลกเพราะว่าจีนรู้ดีนะครับถ้าหากว่าบทบาท ของเศรษฐกิจของจีนเนี่ยจะมีน้ำหนักในเวทีโลกต่อไปเนี่ยจีนจะต้องให้หยวนเป็นเงินสกุลหลักของโลกให้ได้ เพราะว่าจีนต้องการเป็นมหาอำนาจในศตวรรษที่สิบเก้าประเทศที่เป็นมหาอำนาจคือประเทศอังกฤษ และเงินปอนด์เป็นเงินสกุลหลักของโลกในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดมหาอำนาจนะครับก็คือสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ชนะสงครามโลกครั้งที่สองมีเงินดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลักของโลกเพราะฉะนั้นเองในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดหลายคนนะครับผมไปประชุมมาเนี่ยต่างก็ลงความเห็นคล้ายๆกันว่าศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดน่าจะเป็นยุคของเอเชียนะครับความเจริญที่สหรัฐอเมริกาหรือว่ายุโรปเนี่ยเคยมีมานานเนี่ยกำลังเข้าสู่ยุคเสื่อมยุคตกต่ำและก็มหาอำนาจที่จะขึ้นมาแทนก็คือเขตยูเรเซียหรือว่าเขตเอเชียบ้านเรานะครับซึ่งมีสองมหาอำนาจอยู่ก็คือจีนกับรัสเซียแต่รัสเซียก็คงจะ ไม่สามารถที่จะพัฒนาบทบาทตัวเองให้เป็นมหาอำนาจโลกได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นมหาอำนาจทางด้านนิวเคลียร์แต่ว่าเศรษฐกิจของรัสเซียค่อนข้างที่จะเล็กมูลค่าประมาณสองล้านล้านเมื่อเทียบกับจีนนะครับมูลค่าเศรษฐกิจของจีนทั้งหมดนะครับสิบล้านล้านเพราะฉะนั้นเองก็มีความเป็นไปได้สูงที่ยุคใหม่นะครับก็คือจีนจะเป็นมหาอำนาจและถ้าเป็นมหาอำนาจจีนจะต้องมีเงินหยวนเป็นเงินสกุลหลักของโลกครับสำหรับวันนี้รายการ Thanong Report หมดเวลาแล้วนะครับพบกับผมในทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Now ยี่สิบหก ครับ